ครับสวัสดีครับผมพอครับหมอดลำปาวครับพี่น้อง วันนี้ เสี้ยนแหครับ ไอ้ไส้
มาอีกแล้วครับ
มาอีกครับ รอบนี้รอบ ขึ้นว่าสิมันก็เก่าขันว่า
สาม เวอร์ชันสาม
พูดครับ
เบอร์สั่นสามครับ
เอาเอาข้าวสารมายังไงนี่
อันไม่แม่นข้าวสารครับ อันนี้แหโดยตรงครับแหโดยตรง
โอ้แหโดยตรง
แหมัน
พูดน้องดำครับเอาบอกพี่น้องกันนะเขาอยู่ไม่เห็นยังมือนี่
มื้อนี้ได้ยินข่าวว่าน้ำมูลขึ้นครับมื้อนี้
ปลากระขึ้นน้ำกะมาปลากระขึ้นครับมือ
แม่น
เอา
นี้ก็เลยสิมา
ซื้อซื้อเลขก็บ่ถึกมื้อนี้
เอาก็สั่นโอเคครับติดตามครับพี่น้อง เดี๋ยวผมลงกับเปลเรือกันครับ ครับเรือจอดไว้นี่ครับผม หาปลาขึ้นแล้วครับผมซ้ำปลาน้ำแดงแล้วพี่น้อง ขี่เรือลงไปในมูลเลยพี่น้อง นี่ครับบรรยากาศนี่นะครับน้ำมูลมองคือปลาขึ้น ลองกลางทางสิมีเขาเจ้าตกกันสิครับ เป็นไงครับมันมาครับไป
ได้ไว้
นี่ครับขี่ไปเสียขี่ไปยังสิพ่อน้องน้องตู่คนบางมวนครับญี่ปุ่น นี่ครับ โอ้หกเนี่ยหน่อยเด้อครับ บรรยากาศ ห่วยห่วยห่วยคือขวางสิ
แม่งบาดดี
โอ้ยคุ้มไทยดีแน่ ตายแล้วพี่น้อง <laughs> โอ้หกครับ เอา เรือไม่ไหวไพ่ว่ะดิ <laughs> นี่แต่ทีมงานโอ้ยเรือลำบักไง ความขี่เรือโอ้
โอ้
<laughs> ไว้ไว้ลงไปไต่อยู่แล้วครับ
เรื่องพี่อีก
มันบ่ครับไปไหนติดทางไป
หวามีแต่ไปแป้งผูอยู่นี่
อืม บ่บ่มีใครเห็นบ่ครับ นะครับบรรยากาศ
ถึงถึงเบิ่งกับหก
เอาครับพี่น้องหลังจากมาอย่างทุลักทุเลครับ ฮอดที่ทำการแล้วครับ นี่ปุ่นน้องตูคนมักมวน นี่น้องดำครับกำลังหาหมอง นี่ไอ้ไส้เฮาโอ้เห็นบ่เนาะเนาะคือย้อนเสียงเลย
ซักซักซัก
ไอ้สงครับผม
เสียกเบิ่ง
เนี่ย
มีอยู่หรอครับคิดว่า เอาแต่เบิ่งไปเรื่อยนะครับพี่น้อง เอาพี่น้องกำลังเริ่มหาแล้วครับ
มา เฮียขันเฮียดังนี่ตึกบ่ถึกนี่บ่ เจ้าตึก สองเช็ดหานี่
แหที่เด็ดบ่แหที่เด็ดบ่
อืม
เอาโชว์พี่น้องกันนะสวดจะไปกันนะโอ้ตึงถึงเรือทุลักทุเลเถอะวะ แต่จะฟาดหัวกันเด้อ เออ
มันคือตึงมันขาหนักกู
ว้าย
สวยงามสวยงามครับสวยงาม
เนี่ย สิบเอ็ดศอกก็ลงตัว โอ้เหียบ่มีโพเนาะบ่ได้เถี่ย
เอาหลุดน้ำกันครับหลุดน้ำกัน
คือคือเริ่มคือพอเถอะเนาะ มันบ่ได้ลากขึ้นเนาะ
ทุนนายไส้ แตกดีขนาดครับมือนั่นเขาต้องสืบ โอ้สั่นยังไงครับมันอยู่ในเรือพี่น้อง เอาเบิ้ง
เหียด่างบ่มีโพเด้อพี่น้องเอ้ย
เข้าหน่อยวะ
โอ้
เจอก่อนตึงยังเมื่อคืนนั่นมันเหยียบอยู่ฟังอยู่ครับแต่ว่าช่วงนี้
ไม่ได้ลากขึ้นเลยเด้
มันเองนี่ขึ้น ต้องหมุนแหด้วยครับนี่ต้องดำหมุนแห มาสองคนครับ โอ้
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เอาวันแรกแหกมัน อ้าว ใช่แล้วเนี่ย
บ่ปันได้เด้เนาะ
ได้ปลาได้ปลายังดำ
ปะกีครับปะกี
โอ้ได้ปลาเกียเอา ปัดแรกพี่น้อง ติดตามเอาเง่าครับ
เนี่ยมันต้อง
คุณครับ
มันต้องเหียข่อยปะได้เถี่ย
ไอ้ทรง บัดแรก
เหียข่อยแต่ว่าต้องมัดโพ
ผมว่าท่านมัดเผา
บัว
ไอ้ในหอยอยังงั้นนะ
อยู่ในกระสอบนี่เออ
โอ้
มัดโพ
เอามาอย่างวะ
ถือกเลย โพลึก
เอามาอย่าง
แม่นถือกดีกว่าตัวนี้เพราะมันลึก
เอาคือนิ่งได้ถ้าผุดเพียงไหน สถานการณ์บ้านเมือง
โอ้อันนั้นเหียเหียห่างครับ
นี่เด็
เย
อ้าวได้ตัวหนึ่งแล้วพี่น้อง
้
โอ้ตก
แกไงหมด
เหียมันใหญ่หมด
แค่ห้างขวด
อืมเหียห่าง
<laughs> เกือบตก เอาได้ปลายังครับ
เจ
เอาเมื่อกี้เมื่อกี้ อ้าวได้อีกตัวนั่นปลายังเห็นปลาเก๊กวะนั่น
อ้าวปะเจอีกแล้ว
เอาเอาเอาสุดยอดครับสุดยอด
ผู้คนนี้สี่หาพอดีวะ
เห็นว่าปลามันใส่ตัวอะไร
แมน
ปลามันใส่จากเส้นนี่
ปลาใส่หาเส้น
หาเส้นหาเส้น
อืม เอาเอา
แต่ว่าเหียเขาอ่อน
สองเส้นกับแปดเส้น
โอ้ยอย่างกับว่าคือบาทคือเมืองเหรอเนาะ เอาพี่น้อง ใส่ดึงขึ้น ขึ้นได้ปวดบ่ อ้า
อู้
วมีเฮ้ตัวนี้
มาเรื่อยๆครับมาเรื่อยๆ
ในตัวไอ้ตัวโอ้เหมือนทุลักทุเลครับพี่น้องอยู่ห่างๆเอา อยู่ห่วงแบบห่างๆ
โอ้ง่ายนะครับพ่อได้ปนนี่ครับพ่อได้ปน
เดี๋ยวจะยิ้มนะยิ้มนะ
ฮะ
วัดตรงน้ำเปล่า
มัด มัดลุ่มน้ำเปล่า
เบิ่งนี้เด้อครับติดตามมาเด้อ ทีมลงดากนี่ไร เอาสุดยอดครับสุดยอด เอาไอ้ไส้เปลี่ยนแหใหม่ครับ นี่แหจากเส้นครับนี่
สองหาครับสองหา
สองเส้นหาครับ ดิมกีมันแหใหญ่โพดปลาอยากเป็นหุ่นหลอดครับ น้องแหหน่อยเบิ่ง
ลองเหียหน่อยเบิ่งเทียมมันหมัน มีทีวีมีตัวเดียว
เอา ได้เยอะหรอครับพี่น้อง
เสียงดึงขึ้นไหม
หมดละตัวสองตัวไปอย่างนี้แหละครับผม
สามชั่วโมงหรอครับ
เมื่อย เออแต่ว่าเมื่อย ไปไหนครับไปไหน
กำลังรุ่นครับ แต่ว่าปากก็เริ่มห่วงเลยนี่แม่นอยู่มีมีตัวอยู่
นี่ตัวยนมาครับ
มีตัวอยู่ครับมีตัวอยู่ ผมว่าออกเอานั่น อุ้ยบาทสองอยู่ครับ
พี่น้อง พวกงามๆครับงามๆ ปลาเก๋เก่าไป
ครับ เอิ้นปลาอีแป้งปลากระมังเอิ้นไปเรื่อยแล้วแต่ผู้ใดชื่อเอิ้นครับ
อืม
ปลากระกีปลากระมังปลาอีแป้ง
สุดยอดครับสุดยอด เอาหลุดของเราดำครับ
อู้ปลาสวย
หืม
เขาเบิ่งปลาสวยตัวนี้ นี่ เกียหนึ่งตัว
อ้าวเนี่ยทำงานเหรอครับทำงานเหรอพี่น้อง
ปลาสวยครับปลาสวย
ที่เด็ด โอ้คนประมัด เอาครับแต่ปลาเกียตัวนึงนี่ครับผมงาน ช่วงหัวค่ำนะครับเบิ้ง พอได้เรื่อยๆอยู่ครับพี่น้อง ไอ้ใส่ทำงานกันเหรอครับผม
มีจักตัวสองตัวอยู่บ่
นี่
นี่
อ้าวทำงานเหรอพี่น้อง
แหมันใหญ่โหดแหห่าง
เอาได้แต้มหนึ่งครับพอได้กันกันอยู่เนาะ
เนี่ยพี่ลงกันนะ ไอ้
ได้ครับเอ๊ะ โอ้งามอยู่ครับงามอยู่งามสุดยอดครับสุดยอด
ป่าเราห่องอยู่
เป็นไงโอ้บรรยากาศมืดเลยพี่น้อง มืดครับครับผม
ลองเมืองครับลองเมืองหาที่มันคือ
อืม ไปโซ่โซ่โซ่ห้ามเขาเรือวะ
น้ำเขาเรียก
อ้าวได้ตัวนี้
เปลี่ยนมองบัตรได้ก็ได้บาทนั่นมันจะได้เปลี่ยนบัตรคืนหรือเมื่อนี่
เอาหมดขึ้นเลยวะ เอาว่างกันเลยครับเอา นี่ครับพี่น้อง
ได้บ่ดำ
ได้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 
โอ้พวน
ว่าเออเปลี่ยนมองดูดู
ได้ได้ไปยังได้ไปยัง
บักหอย บักหอย
โอ้ย เอาครับเริ่มมาแล้วครับผมเริ่มทำงานแล้วเฮียมืดแล้วครับพี่น้อง
โอ้เหี้ยงว่ะ
โอ้ถ่ายท่านครับพี่น้อง เลขตัว
ตัวเดียวตัวเดียว คือบาทถือบาทบ่
โอ้
โอ้สุดยอดครับเอาเริ่มมาแล้วครับยังมาแรงพี่น้อง
ไปยังวะปลาซิว
ไปสู้
โอ้ท่าน
โอ้โห
ไอ้เบิ้งงามๆสุดยอดครับสุดยอดสุดยอด
โอ้เฮียดังนั่นมาดู เฮียบ่มีโพมาเบิ่งกันนะเฮียบ่มีโพมาเบิ่งกันนะ
ครับ
ของดอก
ใส่ลงเทศแล้วครับผม ไปเงี้ยที่ครับลองมึง บรรยากาศเป็นยังไงบ้าง
อู้บุของดอกนี่เป็นไง
อะไรคือเป็นอย่างนี้
ก็ได้อีกเหรอ
ฮะ
ได้อีกเหรอ
ได้อยู่ตัวนี้ เดี๋ยวได้เดี๋ยวต้องผมปลดก่อน ของอันนี้คนตัวนี้
ดังไงพี่น้องดัง สิบสอง
รุดแล้ว
ปลาปีไก่ไหม
โอ้เดี๋ยวปลาปีไก่ดินี่ครับพี่น้อง
อู้ปลาปักแปบอะไรมา
ฮะ โอ้มีปลาแปะปลอมครับ
นี่ครับโลละสี่สิบครับนี่
อู้ปนันเลยว่ะอู้เลยบักไลตัวนี้
อันนี้โลโลละสี่สิบครับตัวนี้
ไม่ได้ไลเติบอยู่ตัวนี้คุณนะพี่น้อง โอ้นี่โอ้นี่เขาเป็นปลาแปะปลาซิวอ่าวใหญ่นี่บ่
นี่ นี่ครับ ครับนี่นะครับตึกแค่ปลาปักแปบ อันนี้ปลาปีไก่ครับนี่ อันนี้โลหกสิบครับนี่
โอ้นี่โลหกสิบไป
นี่
มีเงียงมาครับนี่
โลหกสิบนี่รับซื้อครับขายส่งขายส่งแปดสิบครับนี่ คันขายคันขายน้ำน้ำตลาดอาชีพเพราะ
โอ้มันผมมองว่าเป็นปลาปลาเสี่ยมเลยครับนี่ โอ้เอิ้นปลาปีกไก่ทีนี่
อันนี้ปลาปีไก่
โอ้ตัวละแปดสิบบาทดิ
แปดสิบครับ
จักตัวนี้พอรู้ครับ
โอ้เอเล่
โอ้นี่ครับนี่นี่นี่คือ เฮียหน่อยเฮา
นี่นะครับ
ที่มัดสุปลาครับพี่น้อง สุดยอดสุดยอดได้ไส้ อ่าดี ผมเหรอครับเจเป็นปลาซิวอ่าวด้วยครับนี่ ถ้าไอ้เป็นบัวนี่
โอ้มาตึกแห่เป่าแกบเปล่า
เนาะ ถึงไงแบบแบบซะ
อูหมัวที่นี่วิ
สุดยอด
แซ่บขนาดอูหมัวนี่ปิ้งกับเหล้าขาวนี่เอ้ยบัดเท่านั้นครับ
เฮ้ย ครับผม
ไอ้โค้งของเขาเนี่ย
ครับผม วันนี้พี่น้อง ผมจะมาสรุปมือนี้ ครับไอ้ไส้กับน้องดำครับ สิบดดึกเด็กครับหอดคำประมาณหกโมงกว่าๆเนี่ยครับผมฟ้ามืด เอาซ้ำพอกินหน่อยเนาะ
ครับครับครับเมื่อนี้เอาพ่อเลยกินแรงครับกินแรง
ผมเจ้าก็ได้หลายอยู่ครับแต่ก็คว้างกัน ดึกมาพอได้ไปกินแรงซื่อ
ครับ ว่าได้ยินเขาเรียกมวลๆน้ำกันครับผม ครับจังได้ก็ฝากที่ตามครับผมช่องนุ่มลำปาวเฮ้ยมอลำปาว
ครับมอสลำปาวครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ
ครับผมครับสวัสดีครับ